เสียงประมือดังๆเป็นกำลังใจให้แน่ พี่น้องมาเมื่อนี้คอยเป็นเศรษฐีทุกคนครับให้ได้ขึ้นเมื่อบานได้เก็บเงินแสนเงินล้านเหลือกินเหลือใส่ไปฝากพ่อฝากแม่เฮาใส่ขอเสียงผู้สิเมื่อสงกรานต์เลยครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงมองใดพี่น้องไปเป็นกำลังใจวันนี้ขอบพระคุณรับประแดงโปรโมชั่นครับผู้ใดตั้งใจมาเมาแล้วว่ากลับห้องเจ้าของเสียงดังๆ
บ่กลับห้องเจ้าของสิกลับห้องไผ
ไปหาเปิดรีสอร์ทแล้วเนาะ
อุ้ย อย่ามาเปิดบริสุทธิ์เด้อ
ใครมีเครื่องดื่มในมือครับยกสูงสูงเขาบอกว่ายังไงนะ เขาบอกว่าอย่างก่อน
กินเราแล้ว
บอกเขา
ย่ำกินเราส้นแก้วส้นแก้วสีกันแล้วเสยไผ่เสยมัน เออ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 
วันนี้เรายาวถึงตีหนึ่งนะครับแต่อาจจะต้องลดเสียงลงมา เครื่องเสียงอาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ขยายเวลาถึงตีหนึ่ง ชอบบรรยากาศในการได้รำมีไรลมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปรานเริ่มรถบันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหากอายและเพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเกรงใจทุกอายเผลอน้ำมีดีกรีสื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอัมพลดื่มปันอัมพรอ่อนลมชมดาวลมเด็ดบังลมลมเล้ามาเล้ามาลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล็กยังเอาไม่พอไม่มรณะเพราะเรายินดี ท่านสุนทรภูชิตบูรทัศน์อยากยืนอยากตอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดลมลมแผ่วมาดังชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองเพราะมีบันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนช้างจะนำเราไปสุขาวดีรำไพลเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุราเฮ้
เขาบอกว่า เวลาเหงาให้กินเบียร์ช้าง ถ้าคนไหนอ้างว้างให้กินเบียร์สิง ถ้าคนไหนอยากเปิดซิง
ยังไง
ให้กินหงทองเพียวๆนะคะ
ขอเสียงคนบ่ทันได้เมาได้แล้ว อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โบเล็กยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรายินยินท่านสุนทรผู้ชิดบูรทัศน์อย่างยืนประกอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แต่ลมลมแผ่วมานั่งจนแก้วริมคลองไม่มีบันดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชนช้างจะนำเราไปสุขาวดีลำไรเลียบดวงฤทัยสหายสุรา เฮ้เฮ้ สามสิบ ยังโสด ใครสามสิบและยังบริสุทธิ์อยู่เสียงดังๆ โยกหน่อยเร็ว พอสามอายุคำตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบดูสิยังสวยยังติ่งยังติ๊งติ๊งตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานไปด้วยป้าป่วยอยากนอนอาแป้วโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วใส่จนหน้า จีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาบ้านเอาเมื่อตอนสามสิบ โทแม่แก้มสามยุบสิบสามสิบดูสิยังสวยอะไรอ่ะ แก้มสามยุบสิบ
แก้มแบบไหน
แก้มแอดมินบานแป้งน้องบอยศิริชัย สามยุมสิบ ด้านหลังยกมือครับ สวยมากเลย โยกหน่อยแล้ว วันนี้อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็สนุกไปด้วยกันครับกับค่ำคืนนี้ ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วไปจนหน้า จีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอนสาม
หีหนูแม่พี่
โถแม่แก้มสามยุบสามสิบดูสิยังสู้ เดี๋ยว
เขาเลยเห็นหีหนูเบิด
เดี๋ยวถามหน่อยฮะใครอายุสามสิบแต่ยังบริสุทธิ์อยู่ยกมือครับผม